สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ meme coin ต่างๆนะครับแล้วก็คิดว่า อาจที่จะเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง ไม่ใช่มีแต่แค่โอเคเหรียญมีมที่อาจที่จะเติบโตแรงขึ้นในช่วงนี้เนาะ แต่มันมีโอกาสอะไร next shot หรือว่าโอกาสอะไรที่กำลังที่จะเข้ามาถึงให้เราบ้างนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับโอเคแต่ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไม่ได้นะยังไงช่วยผมหน่อยนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ support ในเรื่องของตัว Exclusive Content หรือว่าค่ากาแฟต่างๆกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่เกี่ยวกับชิบะก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ได้มีข่าวของ Cointelegraph นะผมคิดว่าอันนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันผ่านหน้าผ่านตากันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละเป็นในเรื่องของ ประมาณ400วันที่ผ่านมานะครับผมหรือว่าปีหนึ่งที่ผ่านมามีบางคนได้ซื้อเหรียญชิบะไปราวๆสัก 100,000 บาท 3,400 เหรียญเนาะซึ่งในขณะนี้นะครับมีมูลค่ารวมๆแล้วกว่า5 billion นะฮะในกระเป๋านี้ นะครับผม5 billion หรือว่าประมาณสักเท่าไหร่อะ5 billion 150,000 ล้านบาทนะครับผมโอ้โหถือว่าใหญ่แล้วก็เยอะมากๆนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อชิบะด้วยเงิน 100,000 ไปเมื่อ400 วันที่แล้วนะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทีนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็โอเคแหละเราคงที่จะไม่ได้มาหาหรอกนะว่าตัวไหนที่มันจะพุ่งไปเป็นแบบนี้หรือว่าทำให้เราลงเงิน 100,000 แล้วก็กลายไปเป็นหมื่นๆล้านผมคงจะไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดว่าเฮ้ยแล้วมันมีโอกาสอะไร บ้างหรือเปล่าที่เราสามารถที่จะตักตวง ได้บ้างนั่นเองนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าที่จะชื่นชอบเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าเม็ดเงินประมาณสัก 5.7 billion นะครับผมประมาณ400วันที่ผ่านมาเนาะโอเคทีนี้หลังจากที่พอได้เริ่มมีข่าวนี้หรือว่าได้เริ่มมีเหรียญมีมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาเยอะหรือว่าคึกคักในช่วงนี้หลังจากที่ชิบะเติบโตมากๆเนี่ย แล้วมันเป็นโอกาสของเรายังไงนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข่าวก่อนหน้านี้เนาะที่ผมได้นำเสนอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟกิอินุเนาะเติบโตมากว่า 200% นะครับผมโดจคอยพุ่งมากว่า 30% และจริงแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ เหรียญ ใน CoinMarketCap เนี่ยที่เขากำหนดไว้ที่มันเป็น category ของมีมเนาะก็ถึงที่นั้นหลายคนก็ไม่รู้ว่าอยากที่จะเป็นมีมหรือเปล่านะครับผมแต่เขาก็กำหนดเอาไว้ว่าเป็นมีมในนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง ทีนี้ถามว่าแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเราสำหรับตรงนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะสังเกตว่าช่วงนี้เหรียญมีมต่างๆค่อนข้างได้จะเติบโตพุ่งแรงนะฮะ พุ่งแรงไม่ว่าจะเป็นโฟกิอันนี้โฟกิกราวิตี้นะเติบโตมา24ชั่วโมงหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรจะขนาดนั้นนะครับผมซึ่ง แล้วมันยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว ข้อมูลของ Cointelegraph นะครับผมตอนนี้เขาก็ได้ลงข่าวนะเมื่อ5ชั่วโมงที่แล้วนะครับบอกว่าเฮ้ย meme coin กำลังที่จะคึกคักในช่วงนี้เนาะหลายตัวเนี่ยเติบโตเป็น triple digit หรือว่าประมาณหลัก 100% นะครับผมภายในไม่กี่วันอะไรแบบเนี้ย มันเป็นโอกาสอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล ส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นเหรียญที่อยู่บน Binance Smart Chain นั่นเอง ประมาณว่าโอเคแหละสมมุติถ้าคุณเอาเหรียญต่างๆที่ไปร้อนสมมุติถ้าไปเปิดอยู่ที่ ethereum อะไรแบบนี้มันอาจที่จะโดนค่าแก๊สบางคนเขาซื้อเหรียญมีมเขาไม่อยากที่จะต้องซื้อ 3,000 แล้วต้องจ่ายค่าแก๊สอีก 1,500 อะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อย make sense ใช่ป่ะแต่ถ้าเขามาซื้อที่ Binance Smart Chain เนี่ยเขาอาจที่จะ มีลุ้นกว่านั่นเองประมาณว่าไม่ต้องจ่ายค่าแก๊สที่มันแพงมากมายนักนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ทำให้ ธุรกรรมนะครับผมของ Binance Smart Chain หรือว่าเหรียญ BSC หรือว่าเหรียญ BNB นี่แหละนะครับผม ชักเริ่มที่ จะเป็น all time high แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็น all time high ผมก็คิดว่าน่าที่จะส่งผลโดยตรง กับเหรียญ BNB หรือเปล่านี่ผมไม่สามารถที่จะบอกได้นะแต่ถ้าเราดูกราฟแบบนี้อันนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่า มันยังไม่ moon หรือว่ามันยังนิ่งๆทรงๆแล้วมันยังไม่ได้ peak ขึ้นไปเป็น all time high คือมันยังไม่เท่ากับ high เก่าเลยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยหลายคนอาจที่จะสนใจ meme coin แต่ผมคิดว่าถ้าคนที่แบบ อาจที่จะมองอีก step หนึ่งเพิ่มขึ้นไปเนี่ยอาจที่จะมองว่า Binance Coin อาจที่จะเป็นโอกาสอะไรบางอย่าง ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาพิจารณากันเพิ่มเติมนะครับผมแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เติบโตของ Binance อยู่พอสมควรวันนี้เติบโตมากว่า 8% เนาะในท่ามกลางที่เหรียญ meme coin ต่างๆนะครับผม Floki Inu ก็เติบโตมากว่า 200% ก็ถือว่าเหรียญมีมส่วนใหญ่แล้วกัน list อยู่บน Binance Smart Chain นั่นเองนะครับผมก็อันนี้อาจที่จะเป็นโอกาสกับเราบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Mark Zuckerberg กันบ้างหรือว่า Facebook กันบ้างนะครับก็ล่าสุด Facebook ได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่นะครับผมเป็น เรียกว่านะครับ Meta นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในหน้าที่นี้หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเฮ้ยตอนนี้โลก Metaverse มันอาจที่จะไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเราอีกต่อไปแล้วนะครับผมถ้าใครติดตามบล็อกเชนหรือว่าติดตามคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะคุ้นชินกันดีเกี่ยวกับโลก NFT หรือว่าโลก Metaverse อยู่แล้วอยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ NFT อาจที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกระแส mainstream ในอนาคตก็เป็นไปได้อนาคตเราอาจที่จะไม่สามารถจะซื้อ CryptoPunk ได้แล้วก็เป็นไปได้นะคือโอเคแหละซื้อได้แต่คุณอาจที่จะต้องใช้เงินเป็นพันๆล้านในการที่จะซื้อรูปใดรูปหนึ่งแค่นั้นเองนะผมคิดว่า น่าจับตามองแล้วก็อยากที่จะให้เข้าไปศึกษาโลก NFT ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ของFacebook Meta ก็ได้นะเผื่อได้ get idea นะครับผมว่า มันเผื่อที่จะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างกับเราก็เป็นไปได้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง WWE หรือว่าวงการมวยปล้ำ นั่นเองนะครับผมก็ได้จับมือร่วมกับทาง Fox Entertainment เนาะเพื่อที่จะเข้า NFT นั่นเองนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ NFT มาเริ่มที่จะมานะถือว่าโอเคแหละยังมาไม่แรงเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสของ meme coin ต่างๆแล้วก็เหรียญเอาคอยต่างๆหรือว่าคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยช่วงปลายปีนี้อาจที่จะเติบโตแรงมากใช่ป่ะแล้วถ้ากระแสคริปโตมันเบาบางลงผมคิดว่า NFT ก็จะกลับมา comeback นั่นเองอยากที่จะให้เขาเข้าไปมองข้ามช็อตมองไป NFT ด้วยนะครับอาจที่จะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆก็เป็นไปได้นะครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันเนาะอันนี้วงการมวยปล้ำก็มาแล้วนั่นเองนะครับก็ คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันมากๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับว่าเฮ้ย meme coin เกิดหรือว่าเหรียญอะไรต่างๆ เริ่มที่จะคึกคักในช่วงนี้ เป็นโอกาสของ BNB หรือเปล่าหรือว่า Binance ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกหรือเปล่าเพื่อนๆเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยเนาะหรือว่าเป็นในเรื่องของตัว Metaverse เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่าเฮ้ยมี NFT ไหนน่าสนใจบ้าง หรือว่ามีโอกาสอะไรสำหรับ NFT ให้กับพวกเราคนไทยด้วยกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้ประโยชน์กันไปนั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ financial advisor นะไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะข้อมูลผมอาจที่จะผิดเต็มๆประตูก็ได้นะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรอยู่แล้วนะฮะ คิดว่าข้อมูลต่างๆเราลองเอาไปประกอบการตัดสินใจไปศึกษาข้อมูล do your own research ต่อละกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ